สวัสดีค่ะครูบุตรจะมาพูดถึงอาการที่ครูใช้ Essential Oil เนี่ยดูแลผิวหน้า เมื่อกี้อาบน้ำล้างหน้ามาเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ตัว ตัวซีรั่มตัวนี้นะคะซีรั่มบีบนิดเดียวเนี่ยกดตรงหัวเนี่ยบีบนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะเพราะว่ามันเข้มข้นอยู่แล้วป้ายห้าจุดนะป้ายห้าจุดลงเลย แล้วก็ใช้วิธีการนะ ลูบลูบไล้ไปเลยนะคะที่เหลือก็ป้ายขอไปนิดนึงนะคะ อันนี้เราลงซีรั่มเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไปตัวนี้ตัว aging คือตัวที่เขาเรียกคนที่มีอายุสูงอายุควรใช้มันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะครูก็จัดเลยนะ ก็ใช้มาสองสามวันแล้วก็เหมือนว่าประทับใจง่ายๆนะดูแลง่ายๆนะแล้วก็ออกมาผลลัพธ์ ค่อนค่อนข้างโอเคนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ถั่วทาให้ทั่ว ลงคอซะหน่อยนะคะเนี่ยแล้วก็ดูเออหน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นเออตัวนี้ตัวหนึ่งค่ะตัว eye cream บอกเลยว่าโอ้ชอบมากนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะหัวอย่างเงี้ยแล้วก็กดพอกดตรงนี้ปุ๊บนะคะเนี่ย eye cream จะออกมาตรงนี้ฮะแล้วก็ จัดการเลยเอาข้างเดียวแล้วกันเดี๋ยวไม่ทันนะข้างเดียวนะคะข้างเดียว สองข้างทำเหมือนกันแต่เดี๋ยวครูจะสาธิตนะคะให้ดูนะคะว่า เราก็ความจริงอ่ะเราต้องค่อยๆคึงๆเนาะมีเวลาสักหน่อยหนึ่งนวดแล้วกลางคืนแบบเนี้ยนี่เราก็ดูแลผิวหน้านะคะว่าเออหน้าเราเนี่ย มันจะลื่นนะสองข้างเนี่ยเมื่อกี้เราลงไปลื่นพอเสร็จแล้วทำไงต่อคะ ก็ใช้แป้งนี่แหละแป้ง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 พับที่เราใช้ทั่วๆไปนะพอเราลงหน้าเรียบร้อยเราก็เอาแป้งไอ้แป้งเนี้ยกดทับเลยนะคะกด กดเลยมันจะลงได้ง่ายมากๆมีอยู่ช่วงนึงครูบุตรทาแป้งไม่ติดหน้ามันหยาบนะคะหน้ามันหยาบนี่หน้าเราเนี่ยฮะมันหน้ามันลงแป้งได้ง่ายมากๆเลยอ่ะ ลงไปเลยนะฮะลงปุ๊บนะ นะลงแป้งปุ๊บเนี่ยเห็นสังเกตว่าแป้งเนี่ยมันจะลงไปในผิวหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบนะ วันนี้เราก็ลงคอซะหน่อย นะ เนี่ย ให้ดูสองข้างนะคะให้ดู นี่ค่ะแล้วก็ลงตรงนี้เลยนะคะจริงๆเรากดทับเนาะแต่ครูอาจจะรีบนิดนึง กดกดไป อ่ะดูความแตกต่างข้างนี้ยังเห็นนะคะฝ้าแต่ข้างนี้มันจะเนียนมากเลยเพราะว่าพอเราลงความพร้อมของหน้าหน้าเรามีความชื้นเนี่ยลงแป้งเลยนะวิธีการแต่งตัวก็ง่ายๆเนาะอ้าวเขียนคิ้วซะหน่อยคิ้วไม่มีเนี่ยคิ้วยังเปียกๆเลยอ่ะลงคิ้วซะหน่อยนะ ครูก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าเราต้องใส่แว่นแล้วอายุเราต้องหกสิบสามแล้วโอ้ยเราก็ยังอยากจะสวยแต่ก็เขียนคิ้วไม่ค่อยเท่ากันจริงๆมันต้องค่อยๆเล็งเนาะแต่วันนี้อ่ะขอให้มีคิ้วหน่อย ข้างนี้มีข้างนี้ยังไม่ไม่เรียบร้อยนะเสร็จแล้วต้องทาตานี่ตาอ่ะทาตาด้วยแต่นี้อ่ะไม่ต้องทาตาเนาะจะสาธิตแล้วครูก็ทาปาก หามันครึ่งเดียว นะหามันครึ่งเดียวให้รู้ความแตกต่างนะเนี่ยฮะพอเราใช้ตรงนี้หน้าเรามันก็ดีขึ้นแต่แบบดูปิดตรงหน้าตรงนี้นะคะเนี่ยกับข้างนี้เนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะคะเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยเห็นไหมคะเราแค่นี้เราก็สวยได้ด้วย Essential Oil นะเดี๋ยววันหลังจะมาสาธิตแต่งหน้าเพิ่มให้ดูนะคะเห็นไหมคะ โอเค